เด็ก สิบเจ็ด ถูกแทงตายในปั๊มนะฮะเป็นปั๊มพีทีบางกรวยไซน้อยน้องคนนี้คือน้องอนุชิตครับเปิดภาพจุดเกิดเหตุขึ้นมาเลยนะฮะหรือว่าน้องไอซ์อายุ สิบเจ็ด ปีโดยเบื้องต้นน้องแทงทั้งหมดโดนบาดแผลแทงเนี่ยห้าแผลด้วยกันแล้วก็ขณะเดียวกันตอนน้องตายเนี่ยน้องร่างล้มอยู่ติดกับรถมอเตอร์ไซค์ของน้องเห็นบอกว่าคู่กรณีเนี่ยคุณผู้ชมฮะขับรถมาถูกไหม
ใช่ค่ะ
แล้วน่าจะคอมเมนต์กันล่าสุดเอาวงจรปิดเลยก็แล้วกันเพราะเดี๋ยวจะได้ไปเข้าสู่รายละเอียดวันนี้เราได้วงจรปิดมาด้วยถูกไหมครับเมย์
เป็นวงจรปิดหลายมุมด้วยกันนะคะเป็นมุมแรกเนี่ยเป็นมุมที่เห็นจากทางด้านของปั๊มน้ำมันค่ะ
คือมันจะมีภาพอีกชุดหนึ่งตอนที่คุณแม่มาที่เกิดเหตุ
อ่า
เดี๋ยวให้ดูสักนิดหนึ่งหัวอกแม่เนี่ยใจแตกสลายเลยคุณผู้ชมครับทันทีที่แม่เห็นศพน้องเนี่ยนะฮะเพราะอย่างที่บอกอายุเพียงแค่สิบเจ็ดปี
ค่ะ อืม
หลังจากนั้นมีกลุ่มเพื่อนๆที่เดินทางมาที่ตรงบริเวณถนนที่น้องโดนแทงห้าแผลเนี่ยฮะแล้วเหมือนกับเป็นการไหว้ขออโหสิอ้าววงจรปิดเลยครับเมย์เห็นอะไรยังไง
วงจรปิดค่ะก็จะมีหลายมุมด้วยกันนะคะตอนที่เกิดเหตุซึ่งอยู่ในปั๊มน้ำมันแถวๆถนนบางกรวยไซน้อยมุ่งหน้าแยกบางพลูเนี่ยนะคะจะเห็นทางด้านกลุ่มของคนตายเนี่ยจริงๆเขามากันสองคันด้วยกันมอเตอร์ไซค์แล้วกลุ่มคนก่อเหตุมาสองคันสี่คนเหมือนกันค่ะตอนที่เกิดเหตุเนี่ยจะเห็นว่าเนี่ยเหมือนมีการเนี่ยพูดคุยกัน
อันนี้กลุ่มไหนครับเมย์
แล้ว อันนี้คือกลุ่มคนก่อเหตุกับคุณกลุ่มคนตายเนี่ย
ทะเลาะกันแล้ว
เขาทะเลาะกันแล้วคือตอนแรกเนี่ยทางด้านของกลุ่มคนก่อเหตุไปต่อยในส่วนของเพื่อนก่อนแล้วปรากฏว่าคนตายเนี่ยเขาเข้าไปช่วยจนกระทั่งถูกคนก่อเหตุเนี่ยสี่ห้าคนเข้าไปรุมรุมทั้งต่อยทั้งกระทืบค่ะเนี่ยมีการรุมกันแล้วนะคะจนกระทั่งสุดท้ายเนี่ยคนที่เป็นมือแทงชื่อว่าในตี ไปหยิบมีดจากที่บริเวณหน้าตะกร้ารถมอเตอร์ไซค์และเอามาแทงไอ้มุมเนี้ยจะเห็นตอนแทงไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ตอนนี้พอหลังจากแทงแล้วค่ะเริ่มมีการขี่หนีกันแล้วค่ะทางด้านของคนก่อเหตุลูกศรสีแดงนะคะมีการไปรับทางด้านของมือยิงแล้วก็หนี
มือแทง
เออมือแทงค่ะขออภัยแล้วก็หนีไปส่วนอีกที่สตาร์ทสตาร์ทไม่ติดนี่ก็ฝั่งคนก่อเหตุเหมือนกันนะคะเพื่อนต้องไปช่วยสตาร์ทสุดท้ายไม่ติดก็ต้องเข็นหนีเพราะกลุ่มคนก่อเหตุมีมอเตอร์ไซค์สองคันด้วยกัน
คือล่าสุดเนี่ยถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นต้นสายปลายเหตุน่าจะมาจากการเห็นหน้ากันระหว่างทางถูกไหมแล้วเหมือนกับมีการท้าทายกันประมาณว่ามึงเก๋าเหรอและหลังจากนั้นตามมาฆ่าที่ปั๊มน้ำมันเนี่ยนะฮะวันนี้ล่าสุดทีมข่าวของเราครับคุณผู้ชมฮะลงไปได้ภาพวงจรปิดก็คือจากปั๊มน้ำมันที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยนะฮะแล้วมันจะมีจังหวะสุดท้ายเลยก็คือเมื่อแทงเสร็จคนร้ายสี่รายขี่มอเตอร์ไซค์หลบหนีนะครับโดยกลับรถทางเดิมโดยคนก่อเหตุคันแรกขับหนีไปก่อนแล้วก็อย่างที่บอกคือสตาร์ทไม่ติด
เนี่ยตอนที่ตีกัน ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ อันนี้เป็นอีกมุมหนึ่งที่ผู้สื่อข่าวของเราน้องบีชมพนุชได้มานะคะถ้าเกิดคุณผู้ชมเห็นเนี่ยก็จะเห็นตั้งแต่ภาพมุมไกลที่จะเห็นคนคุณตายเนี่ยคุณอนุชิตเนี่ยซ้อนมอเตอร์ไซค์อยู่กับเพื่อนแล้วคนก่อเหตุขี่เข้ามาแล้วก็คือเหมือนเข้ามาหาเรื่องตาม เท่าที่เล่าเนี่ยเขาบอกว่ามีการถามว่ามึงเก๋าเหรอคือคนก่อเหตุมาถามใช่ซึ่งตอนแรกเนี่ยคนก่อเหตุทะเลาะกับทางด้านเพื่อนของอนุชิตก่อนแล้วอนุชิตเข้าไปช่วย
นี่ไง อันนี้คือมุมไกล อ๋อนี่ไงอันนี้ที่เลยโดนลากมาเลย
โดนลากมาลุมเนี่ยสี่ห้าคนรุม
ซวยเลยฮะ
ทั้งต่อยทั้งกระทืบกับพื้นนะคะ
โอ้ยตายแล้วกลายเป็นว่าจากคนช่วยกลายว่าโดนสี่ลุมหนึ่งอะ
ใช่
แล้วอยู่ในเห็นไหมแล้วเพื่อนไปแล้วนะฮะ
ค่ะ เนี่ยกระทืบ
โอ้เนี่ยเนี่ยเนี่ยเหมือนกับโดนสองคนเกี่ยวล็อกโอ้โหเนี่ยเข้าใจว่ากระทืบ
อืมเนี่ยกระทืบกระทืบเตะเข้าไป
ตรงมุมเลขแปดนะฮะคุณผู้ชมกล้องอันนี้คือซูมสุดแล้วนะฮะ
เนี่ยเดี๋ยวจะเจอช็อตสำคัญค่ะเพื่อนของคนก่อเหตุขี่มอเตอร์ไซค์เข้ามาทางด้านของคนคนก่อเหตุเนี่ยหลังตอนหลังทราบเนี่ยนี่ไปหยิบมีดที่ตะกร้ารถมอเตอร์ไซค์เสร็จแล้วจ้วงแทงเพื่อนคนก่อเหตุพยายามห้ามนะ
โอ้ย โอ้ยเลวจังเนี่ยฮะ
ห้ามไม่ทันค่ะ
โอ้ยตายแล้ว
อืม
แสดงว่ามันกระทืบมันไปก็โอ้โห นี่เกือบสิบครั้งอะเม
ใช่ค่ะ
โอ้โห เด็กสมัยนี้
เนี่ยหลังจากนั้นค่ะก็เลยขี่หนี
ที่บอกมอเตอร์ไซค์มันไม่ติดใช่ไหม
ใช่แล้วคันหลังนี้ไม่ติดก็คือเข็นไป
เพื่อนมันก็เลยเข็น
ใช่
โอ้ยเลวร้ายมาก
เนี่ยก็เป็นมุมคันแรกที่มีการขี่หนีไปแล้วเดี๋ยว
ล่าสุดเราไปเจอเพื่อนคนตายครับคุณผู้ชมฮะวันนี้ก็คือแก้มเนี่ยนะฮะเราก็ถามแก้มว่าข้อเท็จจริงมันเกิดอะไรขึ้นแก้มบอกว่าพวกเราสี่คนครับประกอบด้วยอนุชิตนะฮะก็คืออนุชิตหรือไอซ์คนตายเนี่ยแล้วก็บรรดาเพื่อนๆขี่รถเล่นกันแถวบ้านเอื้ออาทรราชพฤกษ์ระหว่างที่กำลังแวะเติมน้ำมันอยู่นั้นปรากฏว่าเจอคู่กรณีคู่กรณีเนี่ยถามว่ามึงกวักมือเรียกกูเหรอปรากฏว่าน้องไอซ์ก็ปฏิเสธเปล่าพี่ผมไม่ได้กวักมือเรียกพี่หลังจากนั้นอีกฝั่งหนึ่งก็ลุมต่อยเป็นไปตามวงจรปิดที่คุณผู้ชมเห็นเลยเนี่ยนะฮะสี่คนนะฮะที่ไอซ์โดนรุมจริงๆแล้วก่อนจะมาหยิบมีดแต่เดี๋ยวสโลกลับไปตอนที่มันหยิบมีดที่ตะกร้าหน้ารถสักนิดหนึ่งเพราะเราเบลอภาพเอาไว้แล้วเนี่ยนะฮะประเด็นก็คือว่าตอนนั้นคุณผู้ชมความจริงที่ช่องแปดรู้มาไอซ์สลบแล้วนะ
ค่ะ อืม
เขาบอกว่ามันเตะเสยตรงมุมจอเนี่ยคุณผู้ชมฮะก่อนมันจะหยิบมีดกระซวกน้องเนี่ยไอซ์สลบไปเป็นที่เรียบร้อยแต่ปรากฏว่าไอ้ฆาตกรมันจ้วงแทงซ้ำทุกคนพยายามห้ามบอกพอแล้วมันสลบแล้วไอ้ตีเนี่ยแหละฮะคือมือมีดน่าจะเมายาเพราะตั้งแต่เจอกันในปั๊มเนี่ยไอ้ตีเนี่ยดูหลุดหลุดที่สุดฟังเสียงเพื่อนก็คือน้องแก้มคนเห็นนาทีที่ไอซ์เสียชีวิต
ก็เหมือนแบบว่าฝั่งนู้นเขาขับรถวนกลับรถมา เขาก็คิดว่าฝั่งหนูไปกวักมือเรียกเขา แล้วหนูเติมน้ำมันอยู่ แล้วรุ่นพี่หนูกับเพื่อนหนูเขาก็จอดรถรอหนูอยู่ แล้วก็เหมือนแบบว่าหนูเห็นเขาคุยกันหนูก็เลยเดินไปดูเดินไปฟัง สักพักหนึ่งพวกมันก็พวกมันก็ถามว่ามึงกวักมือเรียกกูเหรอ เพื่อนหนูก็เลยบอกว่าเปล่าไม่ได้กวัก แล้วก็เหมือนแบบว่า ฝั่งนู้นมันก็บอกว่าทีหลังมึงก็ โบกมือไม่ใช่กวักมือแบบนี้ แล้วก็บอกว่าไม่เล่นอะไรอย่างนี้ แต่วันนี้สักพักหนึ่งอะ แต่มันถือมีดมาอยู่แล้วนะคะ แล้ววันนี้สักพักหนึ่งมันก็เอามีดวางไว้หน้าตะกร้า หรือฝาก
ขณะที่วันนี้แม่เด็กเองนะครับคุณมนทราสว่างใจก็เล่าให้ฟังว่าปกติแล้วไอซ์เนี่ยไม่ได้อาศัยอยู่กับแม่เพราะยายเลี้ยงมาตั้งแต่เด็กจนกระทั่งเมื่อวานนี้หกโมงเย็นลูกชายแวะมาหาที่บ้านบอกว่าเดี๋ยวจะไปทำงานกับเพื่อนและหลังจากนั้นน้องก็ออกไปยอมรับว่าลูกชายเป็นคนใจร้อนเนี่ยฮะที่ผ่านมามักจะหยิบไม้หยิบไม้ทุกครั้งเวลามีเรื่องแต่ก็ไม่คิดว่าจะเกิดเรื่องแบบนี้รู้สึกเห็นบอกว่าเบื้องต้นก็คือ
ค่ะ
เอ่อตัวของแม่คนตายเองเนี่ยบอกว่าครอบครัวเรายากจนใช่ไหมเมย์แล้วยังไงอีก
ใช่ค่ะก็คือรู้สึกผิดกับลูกค่ะ เพราะว่าอาจจะทำให้ดูแลลูกไม่ทั่วถึง เพราะว่าบ้านยากจน แล้วก็มีลูกถึงเจ็ดคนจากสามีสี่คน ก็เลยเหมือนเพราะตัวเองไม่ดูแลลูกไม่ทั่วเออก็เลยรู้สึกผิดค่ะ
ไม่ได้ดูแลเต็มที่
ไม่รู้เลยค่ะเขาไม่เคยมาเล่าเรื่องอะไรให้ฟังเลย หนูก็ข้องใจว่าเรื่องอะไรทำไมทำไมต้องโดนแทงแล้ว โดนโดนรุมเรื่องอะไร เพราะวันมาตอนเย็นน่าจะมีปัญหามานะคะ เขาเป็นคนใจร้อนมากอะไรปัญหาอะไรก็จะเอามีดมาเอามีดที่บ้านมาอะไรอย่างเงี้ย แฟนเป็นคนเจ้าของเก่าใครเนาะก็มีมีดมีอะไรเงี้ยเขาก็เอาไป ใช่อ่ะจะแปลกใจตรงที่ว่าทำไม น้องเกมที่ไปไหนมาไหนด้วยไม่ไปด้วยวันจะร้อนมากคือไม่ฟังอะไรเลยไม่ฟังอะไรใครใครบอกอะไรก็ตุ้มเลย
คุณผู้ชมครับอ่ะเอาประมาณนี้แล้วกันเนี่ยนะฮะ